ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Rainbow Story นะครับผมเกมแนว MMORPG นะครับเป็นเกมมือถือนะครับผมที่ผมพูดเลยว่าเล่นค่อนข้างเพลินมากนะครับใครที่กำลังหาเกมแบบว่าฆ่าเวลาเด็ดๆเนี่ยผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับผมก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรง description เลยนะครับเข้าไปโหลดกันเยอะๆช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ นี่ดูมังกรผมสิครับอย่างเท่ขี่มังกรอย่างเท่เลย แต่ดูตัวเราสิครับทำไมมันไม่เท่เลยอ่ะเฮ้ยมันต้องแต่งตัวซะหน่อยมีอาวุธอะไรให้เราแต่งมากมายนะครับแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เป็นมังกรเมื่อกี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคือมีเยอะจนกูงงอ่ะเอาไหนวะเฮ้ยอันนี้เท่ว่ะแหมเขาเรียกว่าเข้าตีมังกรอ่ะเรามาดูเสื้อผ้ากันบ้างนะครับผมอุ้ยฮาโลวีนนะฮะใกล้ฮาโลวีนแล้วนะครับผมแต่ไม่เอาเราจะเอาแบบ swag swag โอ้โหนี่ชุดเจ้าสาวเลยว่ะนี่เอานี้ดีกว่าสีแดงเฮ้ยหรือจะอันนี้ดีนะครับผมโอ้โหเป็นชุดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยมีแว่นตาด้วยอ่ะผมเอาไปในนี้แล้วกันนะครับมาแล้วมาถึงใบหน้ากันบ้างนะครับผมดูซิว่าจะเฮ้ยหูปิกาจู โอ้ยน่ารักอ่ะมันเข้ากับสีผมเราพอดีนะฮะใส่ไปเลย มาสีแดงโอ้โหอะไรวะนะโอ้โหเย็ดแค่มังกรโอ้กูใส่เลยอย่างงี้โอ้โหตัวละครผมดูเท่ขึ้นมาทันทีตัวเกมนะครับจะมีอาชีพทั้งหมด3อาชีพนะครับผมนั่นก็คือนักดาบนักเวทแล้วก็นักธนูซึ่งวันนี้เนี่ยเราขอเล่นเป็นนักธนูแล้วกันนะผมชอบหลอยอะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับผมอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเกมแบบพวก MMORPG เนี่ยก็คือเรื่องของ quest ระบบ quest นะครับอันแรกก็จะเป็นระบบ quest VIP นะครับผมที่ปกติเนี่ย เขาต้องเติมกันนะเว้ยถ้าเป็นเกมอื่นแต่ว่าเกมนี้เขามีให้ฟรีนะฮะเนี่ยซึ่ง Quest VIP เขาก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราไปทำนะฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลนั่นเองเนี่ยคือแต่ละระดับเขาก็จะมีของรางวัลอะไรที่ต่างกันไปนะฮะไหนลองทำซิสวมใส่อุปกรณ์ตำนานหนึ่งครั้งอ๋อ วิธีได้รับเราลองซื้อจากร้านประมูลซิ โอ้โหไม่มีถูกๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองซื้อซิปั๊บซึ่งไอ้ตลาดประมูลเนี่ยมันก็จะมีของอะไรที่เราแบบต้องการขายเต็มไปหมดเลยอ้าวแล้วเวลไม่ถึงอ้าว ก็หลังจาก quest VIP เนี่ยเราก็จะมี quest แบบพวกรายวันอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมีให้เราทำโคตรเยอะเลยมาลองมาทำสักอันดีกว่านะเขาบอกว่าอันนี้สำเร็จ quest ตระกูลนะครับผมซึ่งไอ้ตระกูลเนี่ยมันก็จะอารมณ์เหมือนเป็นกิลด์เป็น clan อะไรประมาณนี้นะครับผมคือกดแล้วเขาก็จะว้ามาเลยนะครับวิ่งไปเองให้ส่งแร่ให้เขานะครับผมอ๋อเราต้องมานั่งเก็บแร่ตรงนี้ไปให้เขาโอ้โหคือทำไมไม่มาเก็บเองทำไมต้องใช้กูมาเก็บด้วยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับมันคือ quest นะครับผมตอนนี้เราได้แร่เหล็ก2อันแล้วโอเคเราได้แร่เหล็กครบแล้วส่งไปเอาไปเลยครับตอนนี้เราสำเร็จ1 quest ตระกูลแล้วคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากได้แบบแร่ทองอ่ะได้ปะคือมันเก็บแค่อันเดียวไงแต่ว่าอันนี้เนี่ยแร่เหล็กเราต้องเก็บตั้ง3อันน่ะมันไม่เฟี้ยวอ่ะเนี่ยทำไมได้แร่เหล็กอีกแล้วเอ้ยอยู่ข้างเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะดอกไม้ลึกลับครับผมอันนี้เขาให้เก็บแค่2อันนะครับอ่ะเราเก็บครบแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่แร่ทองคำเปล่าวะอุ้ยอะไรอ่ะสมบัติในตำนานครับเอ้ยเดี๋ยวลองเก็บได้มาเป็นได้ทองคำเดี๋ยวเราเก็บแร่เหล็กไปให้เขาด้วยเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าส่งทีครบๆไปเลย3อย่างโอเคครบแล้วเอาไปเลยแหม อุตส่าห์แรกก็อยู่ตรงนี้ไม่เก็บนะครับต้องให้กูเก็บให้อ่ะเรามาดู quest ต่อไปครับผ่านด่านถ้ำปีศาจ EXP อีก3ครั้งครับผมจัดไปเพื่อนมากำลังต่อสู้นะครับผมแหมเสน่ห์ของเกมแบบนี้นี่มันก็คือการลงดันอะไรแบบนี้กด skill ยิงไปดิโอ้โหผมบอกเลยเอาจริงเนี่ยเราสามารถให้มันเล่น auto ได้นะครับผมเนี่ยผมปล่อยมือนะเราสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับผมคือแม่งโคตรสะดวกเลยอะคือมันจะ skill ให้เราเองวิ่งให้เราเองเลยเปิดเกมไปอ่านหนังสือไปยังได้เลยครับเพื่อนๆดูสิฮะไม่เอาดิไม่เอาดิเราต้องเล่นเองเด้ไม่งั้นมันไม่มันหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันคือใครกันแน่นะครับผมมันคือลูกน้องเรานะครับมันเป็นเพื่อนรักเรานะครับคือเขาจะไม่มีวันลาจากเรา เขาไปไหนนะครับเขาตายไปแล้วเหรอแหมกำลังพูดถึงกำลังอวยอยู่ดีๆเลยตายเฉยหนีจากกันเฉยเลยอะนี่กด ulti ไปดิกด ulti ไปดิเอายิงอะไรเดี๋ยวกูยิงอะไรเนี่ยคืออันนี้เขาบอกว่าให้เราจำนวนสังอ้าว นี่ไงนะครับผม quest รองเราเสร็จแล้วอ๋อคืนนี้เรามี quest รองให้ทำไอ้ลงดันเมื่อกี้พอดีนะครับผมแต่นี่ลงแค่ทีเดียวนะฮะแล้วก็สำเร็จ quest ไปเฮ้ยผมลุยต่อเลยเฮ้ยกำลังมันว่ะมารอบนี้เราจะทำให้ดีกว่าเดิมเว้ย อ่ะเราลองมาทำ quest ต่อไปกันบ้างนะครับผมนี่นะครับขับไล่บอสป่า3ครั้งนะครับไหนบอสป่ามาเลยครับบอสป่าผมไม่รู้ว่ามันป่ายังไงนะนี่โอ้โหมาเป็นวิหารฟาโรห์เลยยิงไปดิครับโอ้โหหลอดเลือด90กว่าหลอดไอ้นี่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  นี่นี่นี่เนี่ยงงดิงงดิงงดิไอ้มิสลับฝั่งยิงโอ้ยงงเลยงงเลยบอสหัวร้อนแล้วอะไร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 โจมตีใครครับโจมตีใครครับโจมตีใครโอ้ดูถ้าจะมึนนะเนี่ยนะฮะนายก้าวโอ้ยเขาเริ่มทันว่ะเขาเริ่มทันว่ะเขาเริ่มไม่หลงกลแล้วฆ่าไปเรียบร้อยชนะจริงๆเราต้องเล่นไอ้แบบเมื่อกี้อีก2รอบนะครับเราถึงจะผ่านเฮ้ยแต่ quest ถ้ำปีศาจแล้วเหลือแค่ครั้งเดียวว่ะให้เราจัดซะหน่อยสิ เล่นจนเหนื่อยอ่ะบอกเลยเหนื่อยจัดเลย และแล้ว quest ก็สำเร็จสักที โอ้ย บินไปเที่ยวดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว เบื่อมังกรแล้วเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงดีกว่าเจ้ามังกรเจ้าเนี่ยมันก็เท่ดีเหมือนกันนะแต่ข้าว่าข้าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะมีตัวไหนบ้างเฮ้ยมีเสือดำ <laughs> มีตัวอะไรบ้างนะอุ้ยเท่อู้มีแมงป่องมีไดโนเสาร์เฮ้ยอะไรเนี่ยเรือดำน้ำเหรอไปอ๋อไม่ใช่ครับเป็นมอไซค์โอ้โห มีเป็นฉลามด้วยโอ้โหมาเป็นฮาร์เลย์ก็มาว่ะเฮ้ยผมอยากได้ไอ้มอไซค์คันนี้เฮ้ยเราลองเปิดใช้ซินี่เราสามารถซื้อได้ด้วยนะฮะมันจะเป็นของ cash นะครับไปเลยซื้อเลยเปิดใช้ไปเด้ เอ้ามอไซค์นี่บวกพลังโจมตีด้วยเหรอเนี่ย โคตรเท่เพื่อน ทำไมเพื่อนตายบ่อยจังเลยอ่ะเพื่อนเวลาเราต่อสู้เนี่ยนายแทบไม่ช่วยเราตีเลยนะนายเอาแต่ตายเอาแต่นอนอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ได้ละแบบนี้ต้องเปิดกาชาเว้ยมากดแบบ10 ครั้งไปเลยเราจะแทนที่เจ้าด้วยสิ่งที่ดีกว่าเฮ้ยได้ SS ได้3ตัวเลยยัดเข้โอ้โหได้ตัวอะไรมามั่งก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายถ้าอย่างนั้นฉันขอเปิดอีกรอบหนึ่งละกัน มา ทำไมมันมาแก๊งเดิมแล้วนะคิวปิดเนี่ยมา3ตัวเลยเฮ้ยขออีกรอบนึงอีขัดใจแล้วเกินอยากหาตัวมาแทนน่ะอันเนี้ยมาอีกเฮ้ยทำไมมาเก่งจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่า rate drop มันดีนะมี SS แล้วก็มี S ธรรมดาด้วยฉันขออีกครั้งหนึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วยังไงล่ะ เปิดมวยที่บ้านรับเลี้ยงคิวปิดเลยไหม ทางละอัพดาวให้มาละกันนะครับมันจะได้เก่งนี่เราอัพดาวให้มันโอ้โหสุดยอดคราวนี้แหละนายก็จะเก่งขึ้นยังไงล่ะนี่ใส่2ตัวไปเลยเป็นวัตถุดิบไม่สนใจแล้วจ้านี่มาแล้วอ้าว อะไรอะเทวดาน้อยอัพดาวหมดเหรอโอ้ยเราก็ซื้อสิครับพวกผมรวย หวังว่าเจ้าจะเก่งขึ้นแล้วนะอ้าวอะไรวะเนี่ยอัพสัตว์เลี้ยงใดก็ได้ถึง3ดาวอ้าว สำเร็จ quest เฉยเลย
วันนี้ก็เป็นวันที่สงบสุขอีกวันหนึ่ง
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยสังหารบอสมายา1ครั้ง บอสมายาอ๋อนี่แหละครับบอสมายาครับมาเรารอโอ้โหฉากมาซะน่ารักเลยมาดิครับโอ้โหหลอดเลือดแค่75หลอดนะจะพอเหรอจะพออุ้ยแต่เรายิงมันไม่ค่อยเข้าเลยนะเนี่ย เจ้าสัตว์เลี้ยงเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าไปเลยโอ้โหเริ่มมีโล่แล้วเริ่มมีโล่แล้วเริ่มเก่งไงเฮ้ยเขาเริ่มมีประโยชน์แล้วว่าเฮ้ยเขามีขยายร่างด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยทำตัวมีประโยชน์นะเนี่ยอะไรอะไรอะไรยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรแล้วยิงอะไรหลบหลบอะไรแล้วทำไมแล้วทำไมแล้วกลัวที่ไหนนะกลัวที่ไหนแล้วบอสบอกว่าเดี๋ยวกูจะล่อหน้ามึงให้เลยใส่ skill ยัด ulti บอสเซเอาบอสยิงไปไหนบอสยิงอะไรบอสยิงมั่วเอ๊ะหนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่ามัน easy แล้วมันวิ่งไล่จับกันดีกว่าอะไรอะไรตัวชักกระตุกอะไรชักกระตุกอะไรใส่ skill ใส่ skill โอ้ยเมื่อยมือครับขออนุญาตแดกน้ำก่อนจริงๆผมว่าให้ตัวระบบมันเล่นเองเนี่ยแม่งมันดูจัดแบบกด skill อะไรได้ฉลาดกว่าตอนเราเล่นเองมากเลยนะมึงตายเลือดเหลือ2หลอด2หลอดหมดหมด สุดยอดอ๋อ quest สำเร็จแล้วกูโคตรชอบตรงนี้เลยเนี่ยไอ้รูปกำกามเนี่ยนะครับผมคือเวลาเรากดมาแล้วใช่ป่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ารายชื่อ list ที่จะทำให้พลังโจมตีเราเพิ่มขึ้นได้อะฮะไหนเราลองอัปเกรดอุปกรณ์เซ นี่อัปเกรดดาบนะครับผมซึ่งจริงๆเราถือธนูนะฮะแต่ผมอัพเต็มแล้วนะครับผมเราลองมาอัพชุดเกราะบ้างนี่แล้วก็กดอัปเกรดไปนะครับเนี่ยแล้วก็อัปเกรดพวกอุปกรณ์ของเราไปทุกอย่างนะครับตัวเราจะได้เก่งขึ้นนะฮะดูเดี๋ยวพลังโจมตีมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะอ๋อพอเราอัปเกรดครบทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถแบบว่าโอ้ทบไปได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ยดูสิฮะพวกอุปกรณ์อะไรของเรามันก็จะเต็มปอกเลยคือทำไมกูไม่อัพตั้งแต่ต้นคลิปว่ากูมาอัพตอนนี้กูก็ไม่ได้ตีอะไรแล้วไหมมาเรามาประจนภัยตีบอสดีกว่านี่บอส VIP ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับขั้นของ VIP ที่เราอยู่ด้วยนะครับผมว่าเราอยู่ VIP ขั้นไหนนะฮะของรางวัลของแต่ละระดับชั้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะตัวบอสเนี่ยก็จะเริ่มเท่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งคู่ต่อสู้ของเขาก็ เฮ้ย ที่เดียวตายเลยเหรอ่ะ เอาเป็นว่าไปโหลดเกมนี้มาเล่นกันนะครับผมก็งงๆเหมือนกันนะก็ลิงก์ทุกอย่างอยู่ตรง description เลยนะครับเข้าไปโหลดกันเยอะๆนะครับผมรับประกันว่าเล่นแล้วติดเพลินแน่นอน